สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอป Auto Promotion ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเนาะที่ยอด sub ของในช่องของแอมนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังเข้ามากดติดตามช่องทาง YouTube ของแอมนะคะ แล้วก็อยากจะ แต่งรถในสไตล์ไหนนะคะ ลูกค้าก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกๆคลิปเนาะแอมจะใส่ลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปให้ลูกค้าได้ add ลิงก์เข้ามาอย่างสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเหมือนที่แอมบอกเนาะลูกค้ากดติดตามไว้ ลูกค้าก็จะเห็นการ แต่งรถในสไตล์ต่างๆนะคะ ภายในช่องของแอม ด้วยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ให้มาถึง หก สปีดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าด้วยนะคะ แล้วก็ มีให้ลูกค้าเลือกหลายเฉดสีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ จองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ แล้วก็ยังจองมาเป็นชุดสีของสีน้ำเงินนะคะ ที่เรียกว่าสไตล์การแต่งแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่าดูดีมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเลือกชุดแต่งให้เราติดตั้งตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าที่แต่งสไตล์เรียบหรูแต่ว่าดูดีนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ อ่า นะคะสำหรับชุดแต่งนะคะที่ลูกค้าเน้นการ สไตล์แบบเรียบๆนะคะ ดูดีเนาะไม่มี ออปชันอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าลูกค้าออกแบบมาได้ลงตัวมากๆนะคะ ชิ้นแรกเนาะที่ เราอยากจะนำเสนอมากๆนะคะ เป็นชิ้นไฮไลท์เป็นชิ้นเอกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวกระจังหน้าอันนี้นะคะ เราเปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมนะคะ ใส่เป็นตะแกรงให้นะคะแล้วก็ใส่ตัวม้าสีแดงนะคะ แล้วก็เสริมด้วยตัวไฟ ที่อยู่ตรงบริเวณรอบๆตัวม้านะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพม้าใกล้ๆ ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ สวยงามมากแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะคะ เรียบหรูแต่ดูดีมากๆนะคะ ที่ลูกค้าออกแบบมาให้รถคันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงอะคริลิกเรนเจอร์อันนี้นะคะ เป็นสีแดงนะคะ รับเข้ากับตัวม้ามัสแตงนั่นเองนะคะสำหรับตัวเรนเจอร์ที่ติดบนฝากระโปรงอันนี้ เรียกได้ว่าทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เสริมหล่อด้วยไฟ แอล อี ดี สาม ดวง นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอเนาะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวไฟหน้า Mustang นะคะ ใส่ครีบฉลาม Mustang ให้ลูกค้าสามครีบด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ running daytime นะคะ อันนี้วิ่งเป็นเส้นเนาะสำหรับตัวไฟ running daytime นะคะ แล้วก็ใส่วงแหวนให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง ตัวลูกแก้วนะคะ อันนี้ใส่เป็นลูกแก้วสีฟ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดนะคะ แอมก็จะบอกลูกค้าในทุกๆคลิปนะคะ ว่าลูกค้าสามารถเลือกสไตล์การแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้ทุกชิ้นงานที่เราทำการนำเสนอให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามีแบบแบบไหนนะคะ อยากจะใส่แบบไหนลูกค้าก็ capture หน้าจอมา เราก็จะติดตั้งตามที่ลูกค้าต้องการด้วยเช่นกันนะคะ เรามาออกแบบร่วมกันเนาะรถจะได้ออกมาสวยๆเหมือนรถคันนี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะค่ะในโซนของด้านข้างนะคะ หล่อไม่แพ้จากด้านหน้าเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ จองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ ออกแบบชุดแต่งเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวด้านข้างนะคะ เราก็มีสไตล์การออกแบบให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกที่จะใช้ตัวแม็กยางค่ะเป็นล้อคู่ตัวของรุ่น XLT เลยนะคะ จะเป็นล้อแบบรมดำนะคะดำเงาด้วยเนาะแล้วก็เปลี่ยนตัวยางนะคะ เป็นปกติเป็นยางของของคู่ตัวเขานะคะ ถอดยางออกแล้วก็ใส่เป็นยางของ Hankook Dynapro เอ ที สอง นั่นเองนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด ด้วยนะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเลือกให้เราติดตั้งให้นะคะ แล้วก็สไตล์การเปลี่ยนล้อนะคะ มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นล้อคู่ตัวของเขา ถ้าลูกค้าเน้นการออฟโรดนะคะ เราก็จะใส่เป็นล้อที่เรานำเสนอให้ลูกค้านะคะ แต่อันนี้ลูกค้าอย่างที่แอมเกริ่นในเบื้องต้นนะคะ ว่าลูกค้าเน้นเรียบแต่ว่าดูดีนั่นเองนะคะ ซุ้มล้ออันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ หรือลูกค้าจะใช้เป็น หก นิ้วแบบเรียบ อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อ c เซสซอรี่ทั้งหมดนะคะ อันนี้เราใส่เป็นโทนดำให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยนะคะ รวมถึงเปอร์เซ็นต์หนาบางของฟิล์มนะคะ ยี่ห้อฟิล์มกันศาสตร์ อันนี้เราให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาฟิล์มยี่ห้ออะไรเปอร์เซ็นต์หนาบางเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในโซนของด้านข้างเนาะจะเป็นตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก เหมือนที่แอมบอกลูกค้าในทุกๆคลิปนะคะ ว่าลูกค้าสามารถดีไซน์ตัวสติกเกอร์ได้ทั้งหมดนะคะ เหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เราติดตั้งตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะ เป็นตัวอักษรที่เป็นชื่อของลูกค้านั่นเองนะคะครอบมือเปิดครอบฝาท้ายนะคะ ครอบฝาถังน้ำมัน อันนี้เราทำการใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะแอมพาไปดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าท่านนี้อีกนะคะ ค่ะโซนของด้านท้ายนะคะ ใกล้จะจบคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะคะ ที่เป็นชิ้นเอกๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราเปลี่ยนตัวไฟท้ายนะคะ ให้ลูกค้าเป็นไฟท้ายตัว C แบบ รมดำนะคะ ตัว C ตัวนี้ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ หรือว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ในโครมเดียวกันเนาะแล้วก็เวลาไฟถอยนะคะ ตัว C ด้านล่างจะเป็นแสงสีขาว แต่ว่าด้านบนก็ยังเป็นแสงสีส้มเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวไฟท้ายเนาะแล้วก็รวมถึงตัวฝาท้ายกระบะฟอร์ดที่ครอบอยู่กับกระบะท้ายอันนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาฟอร์ดใหญ่ที่เป็นสีอะไร ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะ กันชนท้ายยังคงเป็นคู่ตัวของเขาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่มาคู่ตัวโรงงานของเขาให้ด้วยเช่นเดิมนะคะสำหรับตัวรุ่น XLT เนาะ โอเคค่ะนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะที่รถคันนี้เป็นรถที่ขายดีที่สุดนะคะใน Ranger ของ Ford นะคะเป็นรุ่น XLT มีให้ลูกค้าเลือกเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะเรามีบริการดีๆให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเซ็นไฟแนนซ์นะคะเรื่องการส่งมอบรถเรามีบริการดีๆให้ลูกค้าถึงพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะและอยากได้แคมเปญดีๆอยากได้ชุดแต่งดีๆนะคะเหมือนในคลิปแต่ละคลิปที่แอมลงไปนะคะ capture มาแล้วก็ส่งมาให้แอมเลยนะคะแอมยินดีจะนำเสนอข้อเสนอที่คุ้มค่าที่สุดให้ลูกค้าได้พิจารณากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอา รถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะกดติดตามไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ อีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะแอมจะมีรีวิวรถส่งมอบที่ชัยภูมินะคะเป็นรถ ที่แต่งออปชั่นเต็มเช่นกันนะคะเป็นชุด wide body สีดำนะคะกดติดตามไว้เลยเนาะสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์การแต่งรถที่ใหญ่ๆนะคะเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
Morning for myself and I.